ด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนจังหวัดต่อไปนี้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากไทยตอนบนพร้อมรับฝนปนหนาวรับอากาศหนาวเย็นเยือกยาวๆถึงกลางเดือนนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอังคารที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเกิดขึ้นทั้งบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้หลายพื้นที่ต้องเผชิญฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใดพื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากบ้างลักษณะอากาศแปรปรวนจะเกิดขึ้นในช่วงไหนอากาศหนาวเย็นจะอยู่กับเรายาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดซึ่งเป็นฉบับที่สองแล้วในวันนี้เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้คลื่นลมแรงซึ่งจะมีผลกระทบจนถึงวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคใต้จากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกในระดับบนที่พัดปกคลุมภาคใต้และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น จึงทำให้ในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่ช่วงบ่ายกลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างส่วนมากฝั่งทางด้านทิศตะวันออกในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นครอบคลุมตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสจากนั้นกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรในช่วงดึกไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่สิบสองธันวาคมซึ่งจะทำให้บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักในหลายพื้นที่และฝนตกหนักมากบางแห่งโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลา หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องฝนตกหนักในหลายพื้นที่ส่วนมากในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสแนวโน้มฝนชุดนี้อาจจะไม่มากมายเท่ากับชุดที่ผ่านมาที่ทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่แต่ก็อาจเกิดฝนตกแช่ตกหนักสลับเบาบางพื้นที่อาจต้องเผชิญน้ำท่วมขังระยะสั้นอย่างไรก็ดีให้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเตรียมตัวรับมือโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้คลื่นลมในทะเลจะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงดังกล่าวในขณะเดียวกันบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดแต่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง ภาพรวมในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเกิดขึ้นเป็นจุดเป็นหย่อมหลังจากนั้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมบริเวณภาคเหนือได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมอีกทั้งเริ่มมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้อีกระลอกทำให้เกิดแนวปะทะอากาศส่งผลทำให้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ธันวาคมจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องและฝนตกหนักถึงหนักมากตามโมเดลมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม จากนั้นในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ สำหรับในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำแนวโน้มการกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือหลายพื้นที่อาจมีฝนตกหนักและลมแรงโดยเฉพาะบริเวณตอนบนของภาค ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับบริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนมากบริเวณตอนกลางของภาค ในขณะที่วันที่ สิบสาม ธันวาคมจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงบ่ายจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำและช่วงดึกส่วนในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมการกระจายตัวของฝนเริ่มลดลงอีกทั้งอุณหภูมิจะขยับลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ซึ่งจะทำให้กลับมามีอากาศหนาวเย็นเพิ่มขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งให้ได้ชื่นชมอีกด้วย ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสลมหนาวจะพัดโชยตลอดทั้งวัน ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องและยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคตั้งแต่จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีฟ้าและสีเหลืองอ่อนซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางและยังมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนัก ซึ่งบางพื้นที่อาจมีฝนตกแช่ยาวนานฝนอาจไม่ตกหนักเท่ากับชุดที่ทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่แต่ก็อาจทำให้บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังระยะสั้นส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายได้ให้ติดตามรับมือและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาบริเวณภาคใต้ต้องรับมือฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมหลังจากนั้นแนวโน้มฝนอาจลดลงบ้างแต่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมได้ ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมด้วยเช่นกัน สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนเช่นนี้ บางท่านเริ่มมีอาการไอ ไม่สบาย เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาอุณหภูมิขยับสูงขึ้น ตอนกลางวันอากาศร้อน ตอนเช้าอากาศเย็น ซ้ำยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ หายจากไข้เจ็บป่วยโดยไวนะคะ ส่วนลักษณะอากาศในบ้านเราวันนี้ยังคงถูกปกคลุมด้วยมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลาง อุณหภูมิขยับลดลงอีกเล็กน้อย ทำให้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาทุกท่านได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นชุ่มฉ่ำ ในตอนกลางวันแสงแดดจัด อาจมีอากาศร้อนได้บ้าง แต่มีลมหนาวพัดปกคลุมทำให้ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้ ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างวันนี้ฝนลดน้อยลงมีฝนเพียงเล็กน้อยบางแห่งบริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ จากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุม จากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคใต้มีเพียงพื้นที่สีฟ้ากระจายตัวเกิดขึ้นเป็นจุดเป็นหย่อมเท่านั้น สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงและสภาพอากาศที่แปรปรวนขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงและเน้นย้ำให้ติดตามสภาพอากาศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปที่หลายพื้นที่ต้องเผชิญฝนฟ้าคะนองซ้ำยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นบางแห่งอีกด้วยซึ่งอาจส่งผลกระทบสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินผลผลิตทางการเกษตรและอาคารบ้านเรือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามรับมืออย่างใกล้ชิด เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ